ส่วนใหญ่ที่อพยพมาอยู่เมืองไทยก็จะเป็นคนไทยโดยกฎหมาย แต่เพียงแต่จิตสำนึกเรามีความเป็นมอญยังภาคภูมิใจในเชื้อสายบรรพชนอยู่
ค่ะ ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีและชาติพันธุ์ของตัวเอง มากคือเราเห็นมอญอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาจะมีความภูมิใจและแสดงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอยู่เสมอว่าเป็นมอญแบบนั้นใช่ไหมคะ
ก็ด้วยความที่เป็นชนชาติเก่าแก่ของอุษาคเนย์ฮะอย่างที่ทางโบราณคดีก็ขุดค้นพบว่าใน Southeast Asia ก็มีการขุดค้นพบภาษาที่โบราณที่สุดในภาคพื้นแถวนี้ก็คือภาษาเขมรและมอญ
ค่ะ
นั่นคือเป็นชนชาติที่อยู่มาก่อน
อืม
แล้วก็สืบทอดเป็นบรรพชนมีอาณาจักร มีภาษา มีตัวอักษรใช้เอง
ค่ะ
ที่หลาย ๆ ชาติเจริญเจริญยุโรปยังไม่มีเลย
ค่ะ
ด้วยเหตุเหล่านี้เราจึงภาคภูมิใจในเชื้อสายชนชาติของเรา
ค่ะ พูดถึงการที่รักษาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของวัฒนธรรมตัวเอง อย่างที่วัดแห่งนี้นะคะ วัดโพธิโสภารามนะคุณผู้ชมก็เป็นศูนย์กลางของชุมชนมอญที่บ้านโป่งนะคะ แล้วก็รอบๆนี้ก็เป็นมอญหมดเลยด้วยนะคะเขาก็มีอะไรที่ยังหลงเหลือความเป็นมอญอยู่เยอะเหมือนกัน อย่างอย่างแรก ผ้าสบายอันนี้นะคะ